นี่คือเตาอบเบเกอรี่ระดับอุตสาหกรรม อุณหภูมิโคตรเสถียรแต่ราคาแค่หลักพันเท่านั้น ดียังไง วัสดุด้านนอกเป็นสแตนเลสคุณภาพสูง ควบคุมอุณหภูมิเที่ยงตรงไม่มีผิดเพี้ยน พูดอย่างเดียวเดี๋ยวไม่เชื่อ อบโชว์ไปเลย นี่โครวซองแบบเต็มถาด ขนาดถาด 60 คูณ 40 เซนติเมตรมาตรฐานสากล และเคล็ดลับที่ทำให้ขนมอบออกมาสวย คือระบบควบคุมอุณหภูมิที่ถูกพัฒนามาอย่างดี เป็นระบบดิจิตอลอบขนมกี่รอบก็ยังเหมือนเดิม ที่บอกว่าอุณหภูมิเสถียรนี่ 184 องศา ไปดูด้านใน ผมวางเทอร์โมมิเตอร์ไว้ เท่ากันเดะอุณหภูมิ 180 แต่เตาไม่ร้อนเลย เพราะว่าติดตั้งฉนวนกันความร้อน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโคตรสวยสีเท่ากันทั้งถาด เตาอบราคาถูกไม่มีทางที่อุณหภูมิจะเสถียรแบบนี้แน่นอน ระวังขนมของคุณจะพัง เป็นชั้นสวยๆเลย อบจากเตาอบดีๆนี่มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง ห้องอบขนาดใหญ่เดี๋ยวอบไก่ทีเดียวแบบ 5 ตัวไปเลย นี่หูยโคตรสวยนะครับพี่น้อง 84 องศาไก่สุกแน่นอน อย่างนุ่ม ใครที่กำลังมองหาเตาอบที่กำลังผลิตสูง อบได้ทีละเยอะๆ ไม่ควรพลาด ราคาแค่หลักพันส่งทั่วประเทศ